การเกิดใหม่อีกครั้งของนักรบเทพสงครามระดับ Triple S อ่านได้ก่อนใครที่เพจเคล็ดวิชาแปลมั่วนะครับ ตอนที่ ยี่สิบเจ็ด โอ้ยเจ็บชิบ อะไรน่ะหมัดเดียวเอง ไอ้ชั่วเอ้ยเล่นทีเผลอนี่หว่า รอฉันเอาคืนบ้างเถอะฝันแกร่วงหมดปากแน่ <laughs> เล่นที่เผลอ กระจอกไม่พอ ยังดีแต่หาข้ออ้างแก้ตัวไปวันๆ หืม จิตสังหารมาจากสองแหล่ง ทางหนึ่งคุ้นเคยดีอยู่แล้ว สงเฉียน แต่อีกทางนี่สิเหมือนไม่เคยเจอมาก่อนแถมยังแข็งแกร่งมากด้วยใครกัน ฉันจะทำให้แกได้เห็น พลังที่แท้จริงของอัศวินระดับอีเดี๋ยวนี้แหละ ย่า ใส่หัวลงจากเวทีไปซะ ตี เฮ้ย ใช้หมัดต่อยกับดาบของอัศวินแถมยังชนะด้วยบ้าไปแล้ว โอ้ยเจ็บเหมือนจะตายเลยหมัดดักอย่างกะรถบรรทุก ไปจินจากสมาคมนักรบชนะ หมัดแข็งกว่าดาบเกิดมาเพิ่งเคยเห็น ได้ยินว่าไปจินเพิ่งปลุกอาชีพมือโปรได้ไม่นานด้วยอัจฉริยะของจริงเลยเนี่ย น่าประทับใจทุกครั้งที่เจอเลย พรสวรรค์ระดับทองของเด็กคนนี้คงเป็นการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กล้ามเนื้อสินะ ชั่วพริบตา ที่อีกฝั่งเข้าไปชิดใช้หมัดโจมตี ตัวดาบของอัศวินแบบเน้นๆด้วยคุณสมบัติร่างกายที่แข็งแกร่งทำให้เอาเอาชนะได้ในหมัดเดียวเป็นพรสวรรค์ที่น่ากลัวจริงๆ ลินซี เธอกับไปจินเป็นโปรเหมือนกันแถมยังปลุกพรสวรรค์ระดับทองเหมือนกันอีก ต้องขยันให้มากกว่านี้แล้วล่ะ จะปล่อยให้เขานำหน้าไม่ได้ ค่ะ ปล่อยให้เขานำไปเถอะ ขอแค่ตามเขาทันเห็นแผ่นหลังเขาอยู่ไกลๆฉันก็พอใจมากแล้ว หมัดเดียวชนะอัศวินระดับ อี คนที่ฆ่าพี่ชายฉันคือแกจริงๆด้วย ไปจินรอก่อนเถอะ เย้ย ดูท่าทางอวดดีของมันสิ ถ้าไม่ใช่เพราะมันได้พรสวรรค์ระดับทอง ที่เปลี่ยนร่างกายให้แข็งแกร่ง มันก็ไม่มีทางเอาชนะข้ามระดับได้ตลอดรอดฝั่งแบบนี้หรอก ถ้าฉันได้พรสวรรค์แบบเดียวกับมัน คงทำได้ดีกว่ามันเยอะ ไม่รู้ชาติก่อนมันทำบุญด้วยอะไร ถึงได้พรสวรรค์ระดับทองมา อย่าเก่งแต่ปาก ไม่ลองย้อนนึกดูดีๆล่ะ ว่าตอนที่ไปดินแดนกับนางแสน ดวงดาว ทำไมวิญญาณวีรชนระดับทองถึงไม่เลือกพวกนาย ฉันแค่โชคดีจริงๆเหรอ ดีแล้ว ดูเหมือนว่าตอนนี้ทุกคนจะคิดว่าพรสวรรค์ของฉันคือการเพิ่มความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อ นี่แหละสิ่งที่ต้องการล่ะ ผู้ท้าชิง ของสนามต่อไปเตรียมตัว สมาคมนักรบไปจินปะทะสมาคมอัศวินลั่วเว่ย สมาคมอัศวินลั่วเว่ย อัจฉริยะประจำสมาคมอัศวิน ตานี้มันแน่ ได้ยินว่าลั่วสงพี่ชายของเขาก็เป็นอัศวินระดับอีที่มีอนาคตสดใสโด่งดัง ทั้งพี่ทั้งน้อง ตกข่าวหรือไงลั่วสงเพิ่งตายไปก่อนหน้านี้เอง หรือต่อให้ยังมีชีวิตอยู่ก็เท่านั้นแหละที่เขาขึ้นมาระดับอีได้ทั้งหมดก็เพราะมีน้องชายอัจฉริยะ ทำให้ได้รับทรัพยากรฝึกฝนจากสมาคมอัศวินมากพอ ลัวเว่ยสั่งสอนไอ้หน้าใหม่ให้มันเข็ดหลาบ มันจะได้รู้ความไร้กาจของสมาคมอัศวินเรา ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้ไปจีนมันคงใช้ดวงหมดแล้วสินะ ลัวเว่ยสู้เขาอัดมันให้ยับ ลัวเว่ย อัจฉริยะที่สมาคมอัศวินให้ความสำคัญมาก ดูเหมือนเจ้าหนูไปจินจะมาได้แค่นี้แล้วล่ะ ลัวเว่ยคนนี้ไม่ธรรมดา น้องชายของลั่วสงลั่วเว่ย นี่เองสินะ ที่มาของจิตสังหารอีกแหล่งหนึ่ง ไปจินแกจำลั่วสงพี่ชายฉันได้ไหม อัศวินในทีมที่แกเข้าร่วมเมื่อก่อนหน้านี้ไม่นาน อืมลั่วสงเหรอ มีคนชื่อนี้ด้วยเหรอ อ๋อนึกออกแล้ว นายหมายถึงไอ้ขี้ขลาดที่กลัวตาย เลยโดนมนุษย์ต้นไม้ครอบงำคนนั้นใช่ไหม แก กล้าดียังไงมาดูถูกพี่ชายฉัน วันนี้ ฉันจะไม่เอาแกไว้แน่ ดูรัศมีอัศวินนั่นสิ พลังของลั่วเว่ยไม่ใช่อัศวินระดับอีธรรมดาธรรมดาแน่ๆ พลังจิตสังหารของเขาเป็นระดับ E แบบแตะเพดานแล้วล่ะสิ นั่นนั่น อีกไม่เกินสองเดือน บรรลุระดับดีได้แน่แน่ น่าเสียดายไปจินไม่มีโอกาสชนะเลย คนที่พูดแบบนี้ก็มีแต่คนที่ไม่รู้จักพี่ไปจิน ดีเท่านั้นแหละ <laughs> คราวนี้จะได้หมดเสี้ยนหนามสักที ฉันขี้เกียจต้องมานั่งกังวลแล้ว พรุนเป็นตะกอไปซะ ทักษะระดับอี รัวหอกต่อเนื่อง ชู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  โอ้ เปิดมาก็ใช้รัวหอกต่อเนื่องแถมการโจมตีของลั่วเว่ยก็ดูเหมือนไม่มี รอยรั่วเลย เขาฝึกจนเชี่ยวชาญแล้วสมกับเป็นโปรอัศวินอัจฉริยะตัวจริง ระดับ E เนี่ย แค่การทำความเข้าใจทักษะเบื้องต้นยังยาก จะฝึกให้ได้ถึงระดับนี้ไม่ต้องพูดถึง ถือว่าทำได้ไม่เลว แต่มันก็แค่นี้แหละ ชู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  ปลายดาบปะทะปลายหอก ทำได้ยังไง จึงอ้าวตัดจบซะ จบตอนแล้วนะครับฝากกดติดตามด้วยครับผม